ทันทุกความเคลื่อนไหว
ทุกประเด็นที่เป็นข่าว
ใน
เกาะติดข่าวรอบสัปดาห์
กับสาว พี อาร์ ศาลปกครอง
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะกับรายการเกาะติดข่าวรอบสัปดาห์กับสาว พี อาร์ ศาลปกครองรายการที่จะนำข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับศาลปกครองมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ สามถึงเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็มีข่าวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับศาลปกครองที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ ศาลปกครองกลางมีคำพิพากษาให้กรุงเทพมหานครและบริษัทกรุงเทพธนาคมจำกัด ร่วมกันหรือแทนการชำระเงินให้แก่บริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชนซึ่งเป็นหนี้ค้างชำระตามสัญญาการให้บริการเดินรถและซ่อมบำรุงโครงการบริหารจัดการระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพมหานครซึ่งประกอบด้วยหนี้ค่าจ้างเดินรถและซ่อมบำรุงโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวในส่วนต่อขยายที่หนึ่งวงสะพานตากสินบางหว้าและช่วงอ่อนนุชแบริ่ง และในส่วนต่อขยายที่สองช่วงหมอชิดสะพานใหม่คูคตและช่วงแบริ่งสมุทรปราการ พร้อมด้วยดอกเบี้ยรวมเป็นเงินประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ล้านบาทค่ะ ซึ่งต่อมา บริษัทกรุงเทพธนาคมจำกัด ได้มีการประชุมคณะกรรมการบริหารบริษัทกรุงเทพธนาคมวาระพิเศษเพื่อพิจารณาคำพิพากษาศาลปกครองกลางดังกล่าว โดยนายธงทองจันทลังสุ ประธานกรรมการบริหารบริษัทกรุงเทพธนาคมได้ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนภายหลังการประชุมว่าที่ประชุมได้มีมติว่าจะยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาศาลปกครองกลางดังกล่าวซึ่งมีระยะเวลาภายใน สามสิบ วันและหากจำเป็นต้องขอพิจารณาคดีใหม่ ก็จะดำเนินการควบคู่ไปด้วยค่ะ
มาต่อกันที่ศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษายกฟ้องในคดีที่มีผู้ยื่นฟ้องกระทรวงมหาดไทยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลกลางดงและองค์การบริหารส่วนตำบลพญาเย็นว่าปล่อยปละละเลยให้มีการใช้ที่ดินในพื้นที่ตำบลพญาเย็นอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาซึ่งตั้งอยู่ติดกับที่ดินของผู้ฟ้องคดีเป็นที่ทิ้งขยะมูลฝอยของเทศบาลตำบลกลางดงโดยไม่มีโรงเก็บหรือกำจัดขยะมูลฝอยไม่มีหลุมฝังกลบขยะทำให้เกิดมลภาวะเป็นพิษและสร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้ฟ้องคดีค่ะ เนื่องจากคดีนี้ปรากฏข้อเท็จจริงว่าเทศบาลตำบลกลางดงได้ดำเนินการทิ้งและกำจัดขยะมูลฝอยเพื่อประโยชน์สาธารณะในบริเวณที่ดินพิพาทมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้า ร้อยยี่สิบหก แต่ผู้ฟ้องคดีเพิ่งซื้อที่ดินเพื่อทำการจัดสรรเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผู้ฟ้องคดีย่อมต้องทราบสภาพที่ดินบริเวณนี้หากจะเกิดความเสียหายตามที่กล่าวอ้างย่อมเกิดจากการที่ผู้ฟ้องคดีสมัครใจซื้อที่ดินในสภาพดังกล่าวเองการกระทำของเทศบาลตำบลกลางดงจึงไม่เป็นการละเมิดต่อผู้ฟ้องคดีค่ะ ประกอบกับประชาชนที่อาศัยอยู่ใกล้เคียงกับบ่อขยะดังกล่าวให้การตรงกันว่ากลิ่นเหม็นจากบ่อขยะมีอยู่บ้างแต่มีน้อยมากและมีเป็นบางช่วงเวลาไม่ได้สร้างความเดือดร้อนรำคาญเกินสมควรดังนั้นการที่กระทรวงมหาดไทยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและองค์การบริหารส่วนตำบลพญาเย็นไม่ได้ดำเนินการใดๆต่อเทศบาลตำบลกลางดงจึงไม่ถือเป็นการละเลยต่อหน้าที่จึงไม่ต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหายให้แก่ผู้ฟ้องคดีแต่อย่างใดค่ะ
ปิดท้ายสัปดาห์นี้กับข่าวการยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองค่ะ โดยมีรายงานข่าวระบุว่ากลุ่มผู้เข้าสอบคัดเลือกเพื่อบรรจุและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาหรือสพท.สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพท.ได้มีหนังสือถึงปลัดกระทรวงศึกษาธิการในฐานะประธานคณะกรรมการการคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสพท.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อขออุทธรณ์โต้แย้งประกาศรายชื่อผู้สอบผ่านและได้รับการประกาศรายชื่อขึ้นบัญชีให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสพท.ทั้ง สี่ร้อยเก้าสิบแปด รายค่ะ รวมทั้งได้ยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองเพื่อขอความเป็นธรรมโดยขอให้มีการคุ้มครองชั่วคราวและยกเลิกการสรรหาและบรรจุแต่งตั้งตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาหรือสพท.ดังกล่าวค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของข่าวคราวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเกี่ยวกับศาลปกครองในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้พวกเราทั้งหมดขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ